สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำปลาป่นนะคะป่นปลานิลค่ะ พี่น้องปลานิลสองตัวใหญ่ๆค่ะ ในน้ำนะคะ พี่น้องจะมีตะไคร้ที่เราใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ พี่น้องดูรสดีก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะปลาร้านี่เฮาจะใส่ปลาร้าเป็นโตนะคะ เพื่อให้เพิ่นต้มลงไปให้มันสุกนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวย่าต้มปลาไปแล้วเรียบร้อยให้มันสุกเปื่อยกันนะคะเดี๋ยวย่าจะพามาตำนะคะ พี่น้องตำป่นง่ายๆแม่บ้านสไตล์เย่าค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ พี่น้องเดี๋ยวย่าจะให้เบิ่งนะคะแผ่นกล่องกันค่ะ อันนี้ก็คือพริกค่ะก็จะมีหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกสดคั่วให้เหลืองหอมแล้วก็ให้มีกลิ่นหอมนะคะ พี่น้องแต่ว่าย่าจะใส่พริกขั่วลงไปน้ำนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวย่าขั่วพริกแล้วต้มปลาแล้วแกะแล้วเดี๋ยวสภาพมาตำป่นกันต่อจ้าค่ะพี่น้องหลังจากย่าต้มมันปลานี่สุกแล้วเรียบร้อยค่ะ แกะเอาแต่เนื้อนะคะหนังไม่เอาด้วยค่ะ พี่น้องก้างก็เอาออกค่ะ เพราะว่าย่าสุบชอบหนังดำๆของของปลานะคะ ส่วนอันนี้ค่ะก็คือพริกที่เราคั่วไว้ค่ะเห็นเบิ่งนะคะ หอมแดง กระเทียมพริกสดค่ะ แล้วก็ใบ อันนี้ก็คือบักเอิญอย่างผักชีฝรั่งกับผักกระแยะนะคะ สะระแหน่แม่นบอกค่ะ ภาษาไทย เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาโชว์ ตำป่นค่ะพี่น้อง ที่จริงตำป่นนี่ย่าว่าสบเฮ็ดให้เบิ่งเลยค่ะเพราะมันเป็นวิธีง่ายๆย่าก็ตำแบบง่ายๆสไตล์ย่านะคะ แต่ตอนแรกก็กะว่าจะให้ดูตอนที่ตำเสร็จแล้วเรียบร้อยให้ดูผักนะคะพี่น้อง ที่จริงคักๆที่เหตุผลที่เฮ็ดป่นนี่ค่ะอยากให้เบิ่งผักค่ะพี่น้อง ผักต่างๆที่จะให้กินให้เบิ่งมื้อนี้ก็คือผักที่ หาเอาข้างบ้านบ่ได้ซื้อบ่ได้หาหาปลาแล้วปลูกไว้นะคะ พี่น้องพอได้ประหยัดอยู่ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวขอตำพริกให้ละเอียดก่อนจ้ะ หลังจากตำพริกเริ่มละเอียดแล้วค่ะพี่น้องยาก็จะใส่ปลานิลลงไปค่ะ นะคะ ส่วนปลานิลนี่ต้องตำให้เนียนเลยด้วยค่ะ พี่น้องตำให้เนียนเลยค่ะ ถึงจะอร่อยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวตำไปเรื่อยๆกันเลยจ้ะ เอาละค่ะพอตำเริ่มแหลกเริ่มเนียนแล้วค่ะพี่น้องยาก็จะใส่พริกป่นลงไปอีกเพิ่มความหอมค่ะปลานิลสองตัวก็เสด็จประมาณนี้แหละค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ใส่พริกป่นลงไปเลย หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำต้มสุกนะคะในน้ำต้มสุกนี่ค่ะพี่น้องมันจะมี ผงปรุงรสกับน้ำปลาร้านิดหน่อยค่ะเดี๋ยวจะใส่ตะไคร้ลงไปน้ำแบบนี้ค่ะโอ้ยหอนๆเดี๋ยวจะให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ตะไคร้เป็นหัวอย่างนี้เลย ที่ใส่ผงปรุงรสลงไปเพราะว่าหยังเพราะว่าบ่มีชูรสค่ะบ่ได้ซื้อได้หาบ่แม่นว่าบ่ได้กินเด้อค่ะพี่น้องกินอะชูรสกินแต่ว่า บ่ได้ออกไปซื้อค่ะมันอยู่ไกล ไกลตลาดไกล ห้างร้านนะคะพี่น้องก็เลยอาศัยว่า ผงปรุงรสไปค่ะ แบบนี้ค่ะ พอบ่กินแท้ๆนี่ก็ก็แซ่บอยู่ได้พี่น้อง เพราะว่าในน้ำปลาร้าเนาะค่ะต่างๆที่เฮากินเนี่ยเพิ่นก็สิมีเพิ่นก็สิปรุงมาแล้วเรียบร้อยค่ะมันก็จะทำให้อาหารของเรานะคะ มันก็มีรสชาตินะคะพี่น้องคือบางบางเทื่อนี่คือจังตำบักหุ่งนี่ผงชูรสบ่จำเป็นก็ได้เด้อค่ะถ้าเฮาใส่น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ นี่ค่ะหลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่ น้ำปลาร้าขวดลงไปพอใส่น้ำปลาร้าขวดนี่ค่ะพี่น้องมันจะดำนี่ค่ะสีมันจะออกคล้ำๆแบบนี้เลยค่ะ มาค่ะผู้ใดมักเผ็ดก็นี่ใส่ได้อีกนะจ๊ะแต่ว่าอยู่นี่กินกันหลายคนค่ะ กินข้าวหลายคนที่นี่บางคนก็บ่กินเผ็ดบางคนก็กินเผ็ดนะคะก็เลยอาศัยเอาจืดไปก่อนผู้ใดมักเผ็ดก็ค่อยแบ่งใส่เอาค่ะ นี่ค่ะใส่น้ำปลาลงไป เมื่อกี้ใส่น้ำปลาใส่ปลาร้าด้วยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวชิมก่อนจะหน่อยนึง นี่ค่ะเหตุผลที่บ่เอาหนังใส่ค่ะพี่น้องเวลาเขาตำป่นแล้วปลานิลเขาจะสวยงามค่ะบ่มีเอ่อผิวดำๆของหนังปลานิลค่ะ ขอใส่น้ำปลาร้าอีกหน่อยนึง มันค่อนข้างจืดค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึง กินเข้ม ป่นนี้มันต้องแบบรสจัดๆเพราะว่าเขาสิกินกับผักนะคะพี่น้องต้องรสจัดๆหน่อยนึง ขออนุญาตชิมแต่ว่าเผ็ดอะได้พี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งนี่อาจจะว่าสีคือขาวจอยลอยแต่ว่าเผ็ดล่ะค่ะพี่น้อง อืมใส่ได้เลยค่ะ ทีนี้เราปิดท้ายด้วยผักค่ะ ผักนี่ถ้าบ่ชอบก็บ่ต้องใส่ก็ได้ด้วยค่ะพี่น้องแต่ว่าเย้าชอบนะคะเพราะว่าทำประเภทป่นปลาเนี่ยค่ะปลานิ่นปลาคอปลาช่อนเนี่ยค่ะพี่น้องมันจะมีความคาวกินนะคะกินปลานะคะพี่น้องเดี๋ยวก็จะใส่ผักพวกใบสะระแหน่ทามีนะคะแล้วก็ผักชีฝรั่งใส่ลงไปค่ะมันสดับกลิ่นคาวของปลาเฮาใดค่ะเฮ็ดให้เฮากินข้าวแซ่บเจริญอาหารค่ะพี่น้องนะคะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะป่นปลานิลข้นๆแซ่บๆมาค่ะเดี๋ยวยาสุจัดให้เบิ่งกับผักค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องป่นปลานิลข้นๆค่ะนี่ค่ะโรยด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็ใบ สะระแหน่นะคะพี่น้องผักนะคะผักก็จะมีส้มผักกะหล่ำปีนะคะพี่น้องปลาแล้วคั่นไว้ใส่ผักกะหล่ำปีใส่ผักกาดขาวแล้วก็ต้นหอมค่ะแล้วก็จะมีดอกข่าค่ะพี่น้องดอกข่าสดๆแล้วก็ใบชะพูค่ะพี่น้องแล้วก็ ยอดแล้วก็บักกะทินค่ะกระถินแก่แล้วก็ข่าอ่อนค่ะบักเขือค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะคือผักที่เรากินได้นะคะป่นนี่ที่จริงอย่าว่าสิบ่เฮ็ดดอกค่ะฉันรีวิวผักให้เบิ่งแต่ว่าก็สิบ่เห็นวิธีทำกันเลยค่ะพี่น้องก็เลยทำให้ดูนี่ค่ะคุยกับข้าวเหนียวนะคะพี่น้อง ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆค่ะก็สมผักกับดอกข่าแซ่บๆนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะคืออาหารอีสานบ้านเฮาค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องมาค่ะมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะพี่น้องป่นปลานิลกับส้มผักค่ะ